รูลมก็คล้ายๆกันนะ แต่เนี้ยจะใช้แบบชีวิตประจำวันได้ อันนี้ถ้าฝนตกก็เปียกเลย
เรื่องเสียงอะรู้สึกว่า
เราก็จะมาทำการ unbox หมวก AGV Pista นะครับ กล่องก็เป็นประมาณนี้ ยาวกว่าของ เค วัน เค สาม นะ จะเป็น Asian Fit ได้มาตรฐาน เอฟ ไอ เอ็ม นะครับ อันนี้ซื้อแยกนะ ชิลหน้า สามพันเก้าร้อย ในกล่องก็ประมาณนี้เลย หมวก พินล็อก อันนี้ไว้กันฝ้านะ ก็มี tear off แผ่นปัดน้ำฝนของนักแข่ง แล้วก็จะเป็นตัวเสริมเวลาที่หมวกเรามันไม่ฟิต อันนี้ก็จะเป็นพวกจุ๊บน้ำ แล้วก็แผ่นปิดให้ดูก่อน ถุง ถุงก็คนละเนื้อนะ เป็น feel เหมือนผ้าล่มอะ AGV ข้างในก็จะมีถุงอีกหนึ่งชั้น อันนี้จะเป็น matte carbon นะ ที่ผมใช้เป็นคาร์บอนด้านนี่ วิธีเปิดชิลก็นี้ กดตรงนี้ สวยอะ อันนี้จะเป็นสายน้ำนะ แล้วก็จะมี อันนี้ผมใช้ไซส์ L นะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสายแบบ ดี ดี Link เดี๋ยวจะให้ดูมิติเทียบกับ เค สาม อันนี้จะเป็นตัวที่ผมใช้ถ่ายคลิป ปกติ มิติมันคนละแบบไปนะ เส้นสาย ความคมของเส้น นี่ นี่จะคมนะ เส้นตรงนี้จะคมมาก อันนี้จะไม่คม รูลมก็คล้ายๆกันนะ แต่เนี้ยจะใช้แบบชีวิตประจำวันได้ อันนี้ถ้าฝนตกก็เปียกเลย น้ำเข้า แต่เขามีตัวปิดมาให้อยู่นะ ด้านข้าง ด้านหลัง ส่วนเรื่องน้ำหนัก มันติดกล้องอ่ะ ผมเลยไม่รู้ว่ามันหนักกว่าขนาดไหน หมวกไซส์เดียวกันนะ แต่ผมรู้สึกว่า Pista เนี่ยจะฟิตกว่าตอนที่ใส่ ฟิตกว่ามากๆเลย นี่เปลี่ยนชิลให้ดู ต้องเปิดชิลก่อน แล้วก็ดึงลง ออกแล้ว ดึงลง หลุด นี้ สามพันเก้าร้อย ซื้อมา หมวก สี่หมื่น บาท แต่ผมได้ clearance sale นะ ก็จะราคาถูกลงมาหน่อย เขาบอกว่า AGV ล็อตหน้า ราคาจะสูงขึ้นกว่านี้ แต่เป็นแค่การคาดเดาราคานะ Pista อาจจะขึ้นไปถึง หกหมื่น ชิลหน้าที่ผมซื้อมาเนี่ย อาจจะขึ้นไปถึง ห้าพัน กว่าบาท ต้องคู่กับชิลประหลอดอะหมวกกันน็อกจะหล่อ นี่มีฟองน้ำตรงนี้ด้วยไว้ปิด นี่ รอเลย แล้วก็ได้ความรู้มาอีกอย่างนะเพื่อนๆ หมวกอะคาร์บอนอะไม่ควรเอาไปเคลือบแก้วนะ เคลือบได้แหละ แต่ก็เคลือบร้านดีๆหน่อย พูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอย่างเช่นของผมเป็นคาร์บอนด้านมันก็คงไม่ต้องเคลือบหรอกเนาะ แต่ถ้าเป็นคาร์บอนใสอะร้านอะที่ผมซื้อชิวหน้า เขาบอกว่ามีลูกค้าเอาไปเคลือบเสร็จปุ๊บออกมาจากหม้ออบ ยู วี อะหมวกเหลืองเลยนะ คาร์บอนอะเหลืองเลย เขาบอกว่าคาร์บอนอะเป็นอะไรที่ทนต่อทุกอย่างยกเว้น ยู วี เดี๋ยวใส่ให้ดู
เนี่ยโคตรเท่อะ ตรงเนี้ยมันจะแบบเปิดคอนะ ใส่กระชับหน้า เดี๋ยวเทียบใส่เทียบกับ เค สาม ให้ดู
อืม
หมวกมันมีความรู้สึกว่าเย็นกว่านะ แบบรู้สึกระบายอากาศดีกว่า แล้วก็หายใจ ไม่ขึ้นฝ้า แต่ว่ารู้สึกแบบเลนส์มันหลอกๆตานิดนึงอ่ะ แล้วก็บีบแก้ม บีบแก้มกว่า แล้วก็ชิล มืดเหมือนกันหมด AGV จริงๆมันมีตัว smoke smoke ห้าสิบมั้ง แต่ว่าของหมดทุกที่ เขาจะขึ้นราคาของนะล็อตหน้า น่าจะได้ซื้อ smoke ห้าสิบไม่ก็ rainbow นี่แหละ คิดว่า เพราะแบบนี้มันขับใส่ขับกลางคืนไม่ได้นะ เวลาไปต่างจังหวัดอะ ออกทริปแล้วกลับดึก กลางวันยังไงเราก็ต้องเป็นชิลตลอดนะ ไม่งั้นหน้าดำ ส่วนเรื่องเสียงอะรู้สึกว่า เสียงลม มันก็เทียบกันยากอะนะ เสียงลมอะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดัง อาจจะเป็นเพราะว่าตัว เค สาม อะที่มันดังอะสำหรับผมอะ เพราะว่า ผมติดบลูทูธติดกล้องแล้วแบบมันไม่ได้ลู่ลมอะ มันก็เลยดังนะ มีความรู้สึกว่ามันดัง แต่พอเป็นอันเนี้ย รู้สึกแบบ เบาหัว น้ำหนักมันนิดเดียวเองนะ ความรู้สึกเปลี่ยนเลยอะ อันนั้นใส่แล้วจะหนักหนักหัวหน่อย อันนี้แบบใส่เหมือนไม่ใส่อ่ะ เออ feel นั้นได้เลยอ่ะ พูดอย่างนั้นได้เลยอ่ะ เออ พูดถึงความฟิตของหมวก ผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะ ถ้าแบบไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายขนาดนั้นนะผมเคยใส่หมวก เอช เจ ซี อ่ะ แล้วแบบ เออ เราก็กลับแบบเอาฟิตฟิตเนาะเขาบอกว่าให้เอาฟิตฟิตหน้าเรา ผมก็ฟิตเต็มที่เลย เหมือนตอนที่ใส่ AGV ไซส์ S เลย พอใส่ปุ๊บ ฟิตจัดปวดหัวแบบปวดหัวไม่อยากขี่รถเลยนะ นั่นแหละ จนพี่ชายให้ เค สาม มา ค่อยรู้สึกโอเคหน่อย แล้วก็มาซื้อ เค วัน เป็นของตัวเอง แล้วพี่ชายก็ให้ใบนี้มาอีก ก็ซื้อให้อีก โอ้โห สุดยอดมากเลย น่ารักมากนะพี่ชายผม สนับสนุนน้องเต็มที่ เออเสียงลมดังจริงว่ะ ดังมาก เออถ้าเทียบกับ K เค สาม แล้วอ่ะ เสียงลมนี่แบบดังกว่าแบบ เยอะเลยแต่อย่างว่ามันหมวกสนามอะเพื่อนๆมันก็ต้องอารมณ์นี้แหละ ใช้หมวกผิดประเภท หมวกสนามก็ควรไปขี่ในสนาม เรามาขี่บนถนนนะนะ แต่มันหล่ออะ ทรงหมวกอะ AGV อะ แต่ข้อดีของหมวกเสียงดังมันก็มีนะ ก็คือได้ยินแบบข้างๆทุกอโนอะ เมื่อกี้เหมือนยังมอไซค์มาเมื่อกี้ก็ได้ยินนะแต่ตัว เค วัน จะไม่ค่อยได้ยิน แต่ก็อย่างที่บอกเทียบยากติดบลูทูธมาอาจจะช่วยลดเสียงข้างนอกได้อีกระดับหนึ่ง โอ้ดังดังพอๆใกล้ๆเสียงท่อเลยนะ ดังกว่า เค สาม ใช่ เค วัน อะ ประมาณสัก ผมให้สักเท่าไหร่ดีวะ สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้อะ ที่รู้สึกว่าดังกว่า ยี่สิบไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมจนจบ แล้วคลิปหน้าผมจะไปหาอะไรมารีวิวหรือมาลองให้ดูอีกก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ